ก็ปีนี้นะครับเราก็ จัดการแข่งขันใน 10 แมตช์นะครับ แล้วก็เวลาก็ล่วงเลยมา 6 เดือนแล้วนะฮะก็อาจจะเป็นการจัดการแข่งขันที่กระชับหน่อยก็คือ 2 อาทิตย์ครั้ง 2 อาทิตย์ครั้งนะครับ จะให้ดูไฮไลท์ปีนี้ก็คือ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราสร้างขึ้นมาก็คือว่าอยากให้ดูสนามที่เราได้ร่วมกันจัดการแข่งขันนะครับ เราก็ยกระดับสนามกอล์ฟใน ที่เป็นลักษณะว่าเป็น championship course มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดู มี value มากขึ้นนะครับ ปีนี้ที่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แน่นอนก็คือ การทำ live streaming นะครับ ให้ผู้ชมชมได้จากทางบ้านนะครับ เนื่องจาก สถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเปิดให้ผู้ชมเข้าไปชมได้ในสนามนะครับ ปีนี้ก็เป็นสิ่งพิเศษที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็เป็นการที่มันอยู่ในภาวะโควิดนะครับ เราก็ต้อง ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็จัดการให้พร้อมนะครับ การแข่งขันเนี่ยเรายกมาตรฐานขึ้นด้วยซ้ำนะครับสำหรับจากปีที่แล้วเพราะว่าเราก็ ยกระดับ ทีมผู้ตัดสินนะครับเป็นเลเวล 3 ซึ่งจะเป็นระดับนานาชาติแล้วนะครับ สำหรับสนามการเซตสนามก็มีการเตรียมการในช่วงที่ อยู่ในระหว่างหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ เราคิดว่าเราพร้อมแล้วก็สมบูรณ์แบบ มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะสั้นในการที่จะจัดการ2 อาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ผมมั่นใจว่าเราสามารถจัดการได้ดีครับ